นับสองเอามือจับหู นับสองนับ สวัสดีครับวันนี้ เราจะพาเด็กๆเล่นเกมกัน เป็นการตัดกล่องนะครับ ตัดกล่องเอาตังใส่แล้วก็ตบนะครับผม อันสุดท้ายครับอันสุดท้ายมีของดี ไปชมกันครับเอาขนมครับมาทำเป็นขี้ นี่ครับเราแอบทำไว้นะครับ นี่ครับเหมือนไหมครับท่านผู้ชม ยังไงเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเด็กๆจะสนุกขนาดไหน โดนพ่อแกล้งแน่ ไปกันเลย มาวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะครับพี่ออริส พี่ดารินน้องจีน่านะเอาแม่ใส่ อันนี้
วันนี้เรา
เอาเหรียญใส่ก่อนอันแรกเอาเหรียญใส่ก่อน
อัน1 บาทโอ้ยไม่เอาไม่เอา
ไม่ใส่เลยใส่ทั้งหมดเลย
2 บาท
ใส่ทั้งหมดใส่ทั้งหมด
เอาโอ้
อันที่สอง
อ่ะ 20
20 บาทนี่ อันที่สาม 50
50
อันที่สี่20 บาทอีกอันที่สี่20 บาท อันนี้ไว้ปิด อันที่สี่20 บาทเนี่ย
อ่ะ
อันนี้500
เอาอันที่สาม20 บาทเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะสลับ
อันนี้อัน ปึ๊บอันนี้500เอาไว้ที่หลัง500ไว้ที่หลัง ปึ๊บปิดไว้ก่อนอัน500นะ ปึ๊บทุกคน
เราต้องไปเอากล่องเราต้องไปเอาที่ปิดมาอีก
ไม่ปิดสลับกันไป ปึ๊บใครเร็วคนนั้นได้โอเคไหมเอาแป้งมาใส่ให้ลูกหน่อย มีแป้งไหม
มี
อาจจะครบ500
เอาใส่แป้งใส่
500อยากจะได้0 บาทนะว่า500 0
ไม่ 500หรอกอันนี้มี300เองใส่ไว้300 ปึ๊บ
แบงค์ร้อยมันมีแต่แบงค์ร้อย
นะ
แป้งมาใส่ทำไมอ่ะ
เอาก็มันจะได้หอมๆอันนี้เก็บไว้ทีหลังอัน500มันของแพง ปึ๊บอันนี้เก็บไว้
แล้วไงนะ
เข้าใจกติกาไหม ใครตบปึ๊บคนนั้นก็เอาไปเลยโอเคไหม
โอเค
เอาถือ
เอามือจับหู
มือเอานี้จับมา เดี๋ยวนะพร้อมยัง
เอาแล้ว
เดี๋ยวสิมัน
ข้างไหนใครตบได้ก่อนคนนั้นเอาไปก่อนโอเค
โอเค
เส้นไหม เส้นผมแห้งเลย หนึ่ง สอง
เอามือจับหูไว้นี่
จับหู สาม เอาพี่นี้จะไปเก็บเอาไปเก็บไว้ก่อน อันต่อไปครับอันต่อไป บอกว่าจะไม่หนีนะ
500ไว้สุดท้ายใช่ไหม
ไม่รู้แล้วไม่รู้พ่อจะหยิบตอนไหนไม่รู้นะ
อันนี้
พร้อมจีน่าพร้อมยังจีน่าก็จับหูก่อน
ออลิถอยออกไปอีกหน่อยสิจีน่าอยู่ไกลมากเลยอ่ะ
จับมาปึ๊บ ต่อไปนะครับ แบงค์อะไรไม่รู้นะครับนับหนึ่งนับสองนับพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง เอาก้มตามที่พี่มันจะได้เห็นไหมนับหนึ่งนับสองนับ สามเอาทำไมไม่
เอาทำไมไม่จับ
ทำไมไม่
แบงค์ร้อย
เอามันต้องเอาทุก
โอ้ย
เอาเก็บไป
ถ้าแบงค์ร้อยรวมกันหน้ายิ่งจะได้เยอะ
รวมไปบ่อยจะได้เยอะสิ
พ่อก็ปิดก่อนสิ
เดียวก็20
เอาใหม่เอาใหม่ให้พ่อสลับก่อนอย่ามอง หันไปก่อนปิดตาไว้โอเค
นับหนึ่งปิดตาทำไมจะเห็นไหมนี่ จับหู
ออลิสต้องต่อให้น้องไม่จับหูสิ
เอาวันนี้ขยับออกไปไกลๆก่อน เร็วกว่าเพื่อนเลย ก้มดูเนี่ยเขาจะเปิดตอนไหนตบแล้วมันจะได้ตังค์เข้าใจไหมมึงมีตังค์ซื้อนมนะ
ใครมือโดนเพ่
นับหนึ่ง นับสองนับ สาม ตบไม่ถูก
ตอนแรก
เอา
แม่ตอนแรกนี่
เอาต่อไปจะหมดแล้วนะนับจับหู
300 300อันนี้300ไม่ยอมไม่ได้
พร้อมยัง พร้อมยัง
อันนี้300ยอมไม่ได้
นับหนึ่ง มือจับหูสินับสอง นับเอาเบาเด็ดสาม
ได้ลินได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกี่ได้ไม่ได้
โอ้
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ ต่อไปนะครับแดงอะไรไม่รู้นะครับ
แดงร้อย
พร้อมจับหูจับหูก้มต่ำๆทีมันไม่ทันเขานับหนึ่ง นับสอง
ออลิส
นับ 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 เอามือจับหูสิครับ สาม อันสุดท้ายแบงค์500แบงค์500พี่นายได้กับเขาเนี่ย ต่อไป
ได้ที่นั่นได้500นะ
เอา
จับหูดิ
จับหูนับหนึ่งพร้อมยังตบมือตบมือ นับสองเอามือจับหู นับสองนับสองนับ เอาไปล้างไปล้างที่ไปล้าง ขี้ ขี้ สนุกไหม
เอาอีก
เอาฝากนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดติดตามนะคะ
เอาพูดดีๆเร็ว ดารินพูดค่ะ
ไม่พูดไม่เป็น
เอาสนุกไหมล่ะ
แต่เดี๋ยวก็
ถ้าหนูอยากอะไรนะถ้าอยากเห็นพวกหนูทำคลิปแบบนี้ก็
กดย้ายกดติดตาม
ให้ใคร ให้หนูด้วยนะคะ
ให้พวกเราด้วยนะคะ
จีน่าพูดหน่อยสิ
กีฬาไม่ได้สักบาทเลย สนุกไหม
นี่นู้น
ขยับขี้ขยับขี้ บ๊ายบาย
อยากลอยเบิ้ง
อ๋อบ๊ายบายสิจะปิดกล้องแล้ว
บ๊ายบาย 300
ปิด